เริ่มมาแล้วเฮ้ย มดแมดมดแมดมาละอ่อยละ จะไปฟังสะดุ้งเนอะตักอะ ฟังไปเนอะ <laughs> วันนี้ก็เก็บ เสร็จไม้เสร็จอันอย่างได้หน่อยได้ห่อมเข้าไปให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อ <laughs> มันต่อไปได้เราเจ้ามันต้องเผาก่อนเผาไปเรื่อยๆ แต่ฝนตกมาละ <laughs> ลูกก็บอกว่าง แม่บอกแม่จะคัดได้เต่าอังโลไอ้ ตาดเต่าอังโล มันมันมีตาดตาดมันหายไป เล็กแต่แต่หายไปไหนบ่ฮู้ แล้วเขาได้สามขามาตั้งเวลาเราเผาตั้งนอก เคยมีแล้วซื้อแล้วหายไปไหนก็บ่ฮู้ แล้วก็ถ่าน แม่สั่ง เป็นเดือนปลายพุ่นละ ถ่าน อ่า ตะกี้โทรไปก็ ถ้าอยู่กับเพื่อน ได้ยินโอ้กับฝรั่งกัน เพื่อนเขาเป็นฝรั่งหมดแล้วเป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งหมด <laughs> เป็นครึ่งลูกหมด <laughs> ดีใจฝนมา มาเยอะๆหน่อยก็ได้นะคะไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจเนอะมานั่งๆก็ได้ เฮาก็บ่อยากรบกวนลูกบ่อยาก เร่งลูกนะ อยากให้เขาอยู่แบบสบายๆเดี๋ยววันหลังต้อง ให้เขาให้เวลากับแม่พ่อง กลางเดือนเนี่ยวันที่สิบหกสิบเจ็ดเนี่ย ต้องให้เวลากับแม่พ่องสัก เกิ่งวันก็ยังดี อืม ได้ยินเสียงละ เปาะแปะเปาะแปะ ที่นอนนั้นเดี๋ยว หมดฝนแล้วจะซักซักแล้วก็เอาต้องเอาพิงร่มนะจ๊ะ ซักแล้วเอานอนไว้บ่ได้มันเปื้อนมันคราบน้ำ ตอนนี้เราอยู่ในบ้านเราก็หันรอบทิศเลยจ้ะในห้องเรา ไม่ต้องมานอนตั้งนอก ก๋วยเตี๋ยวมันปิดหมดเจ้าบ่หัน เดี๋ยวก็จะย้ายตู้นี่ไปตั้งหลังบ้าน เอาไว้ใส่ของหลังบ้าน <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวฝนมาก็ว่ากันใหม่นะเจ้า นี่ก็นั่งรับลมค่ะ ลมรอบทิศ ตังหลังบ้านเฮาเป็นสวนนะ สวนป้าทองไอเดช ป้าทองลุงเดชเจ้า <laughs> ไม่ใช่อ้าย สวนป้าทองลุงเดช เดี๋ยวถูกหวยจะขอซื้อเปิ้นนะ มาหันนี่หยังฮะ โอเคค่ะ